สวัสดีค่ะ Ploy_ mirai ค่ะ วันนี้นะคะพลอยมีประกาศสำคัญกับทุกคนเลย ก็ทุกคนที่ดูพลอยตอนนี้นะคะ ก็มีประกาศสำคัญว่า ช่วงช่องเราเนี่ยมีผู้ติดตามทั้งหมด สิบเจ็ด คน แต่ละคลิปเนี่ยต้องใช้เวลานานในการในการที่ทุกคนดูนะคะ คนดูว่าจะทำจะดูวันไหนจะดูยังไงก็คือ ต้องรอระยะเวลา แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็มีบางคนเข้ามาดูนะคะ ขอบคุณด้วย ก็มีประกาศว่าต่อจากนี้พลอยก็สังเกตมานานหลายปีแล้ว ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยตั้งแต่เห็นว่าพลอย เราเนี่ยจะทำคลิป short นะคะ ตั้งแต่พลอยเห็นนะคะว่า เออ คลิป short มันมา เฮ้ย มันน่าสนใจ คิดว่าสักวันหนึ่งนะคะ ก็จะทำคลิป short นะคะ ก็คือ จะพัฒนาช่องเราให้มันเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ก็คิดว่าไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งต้องทำ วันนี้พลอยก็มาประกาศว่าหลังจากที่ลงคลิปคลิปนี้นะคะพลอยก็จะทำคลิป short นะคะ ก็คือ สมมุติวันนี้ลงคลิป short เอ้ยไม่ใช่ วันนี้ลงคลิปคลิปนี้ปุ๊บ พรุ่งนี้เราลงคลิป short แล้วก็จะลงให้ทุกคนดูเลย ถ้าไม่ได้ลงก็คือแปลว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ต สอง เราไม่ว่าง ต้องทำการบ้าน ต้องซ้อมการแสดงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเราต้องซ้อมการแสดงด้วยเนาะ ก็ถ้าไม่มีเรา ก็คือน่าจะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงวันไหนนะคะ ก็ ก็คือเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูนะคะ ต่อจากนี้ และทุกคนก็จะน่าจะสงสัยกันนะคะว่า เออ แล้วทำคลิป short ไม่ไม่ ไม่เออไม่ ว่าแนะนำไม่ไปลง TikTok ล่ะ จริงๆพลอยนะคะ มี TikTok อยู่แล้ว เดี๋ยว search ให้ดู ไอ จี ไม่ใช่ TikTok นี้นะคะ ก็คือ ก็คือ แบบว่า ยังไงอะ เราแบบคิดว่าเรายังไม่ได้ทำอะไร คิดว่าจะเอาไว้ทำตอนที่เราเรียนมหาลัยก็เลย จะว่างเปล่าแบบนั้น คือโปรไฟล์อะไรยังไม่ได้เปลี่ยนตาม ไอ จี ค่ะ เดี๋ยว search ไอ จี ให้ดู ก็เลยคิดว่า ถ้า คลิป short ของเรากระแสตอบรับดีนะคะ ก็จะไปลงที่ TikTok นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนดูนะคะ ขอให้กระแสตอบรับดีนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วย ไอ จี Facebook TikTok และ YouTube ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็คอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พลอยขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมแชร์ลืมบอก แชร์กันเยอะๆพอจะได้มีตังค์มาทำ YouTube เยอะๆแต่วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนบุยบุยบ๊ายบายแล้ว